สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็สถิติเบื้องต้น ซึ่งเรามีเอกสารอ้างอิงอยู่ เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะครับ ในการทำความเข้าใจโลกรอบตัวเรา เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะดูกันว่าทำไมการจัดการข้อมูลดิบมันถึงสำคัญ แล้วพวกสถิติพื้นฐานเนี่ยมันมาช่วยให้เราเห็นภาพรวม หรือว่าเปรียบเทียบสรุปผลอะไรพวกนี้ได้ยังไงบ้าง ก็จะคุยตั้งแต่จัดข้อมูล หาค่ากลาง ดูการกระจายไปจนถึงการตีความเลยครับ
ใช่ค่ะ คือการวิเคราะห์ข้อมูลนี่มันเหมือนเป็นสะพานเลยนะคะ เชื่อมข้อมูลดิบๆ ที่เราเก็บมากับข้อสรุปที่มีความหมายทางวิทยาศาสตร์ สถิติเบื้องต้นก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบคำนวณค่าสำคัญสำคัญ แล้วก็นำเสนอข้อมูลให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันจำเป็นมากค่ะสำหรับการคิดอย่างมีเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่การจัดข้อมูลก่อนเลย คือข้อมูลดิบที่ได้มาตอนแรก ๆ เนี่ย ถ้าไม่จัดระเบียบมันก็จะดูยุ่งๆนะครับ เหมือนหาอะไรไม่เจอ
ใช่ค่ะ นึกภาพตามเลยค่ะ
การทำตารางหรือ data tabulation เนี่ย เลยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆเลย ทำให้ข้อมูลเป็นระบบขึ้นเยอะ ทำให้เราพอมองเห็นแนวโน้มหรือเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นด้วย มีหลายแบบเลยนะครับ ทั้งตารางข้อมูลดิบ ตารางแจกแจงความถี่
อือฮึ
หรือตารางเปรียบเทียบต่างๆ ลองนึกภาพตารางที่เราบันทึกความสูงต้นพืชแต่ละวันดูสิครับ พอเอามาลงตารางปุ๊บ
อ๋อ
เห็นภาพชัดขึ้นทันทีเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอเรามีตารางแล้วเนี่ยการนำเสนอด้วยภาพหรือพวกแผนภูมิกราฟต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกเครื่องมือที่แบบว่าทรงพลังมาก
ครับ พวกกราฟต่างๆ นี่ช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมหรือบางทีก็เห็นความสัมพันธ์บางอย่างที่อาจจะมองไม่เห็นจากแค่ตัวเลขในตารางก็ได้นะคะ อย่างกราฟแท่งก็เหมาะกับการเปรียบเทียบข้อมูลแยกกลุ่มกันไป
ครับ
แผนภูมิวงกลมก็ดูสัดส่วน กราฟเส้นก็ไว้ดูแนวโน้มตามเวลา อย่างการเติบโตของพืชที่ว่าเมื่อกี้
อ๋อ ครับครับ
หรือถ้าอยากดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร 2 ตัวก็ใช้กราฟกระจายหรือ scatter plot แต่สิ่งสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เลือกกราฟสวยๆนะ แต่ต้องเลือกให้ถูกประเภทกับข้อมูล แล้วก็ต้องพยายามมองหารูปแบบหรือเรื่องราวที่มันซ่อนอยู่ในกราฟนั้นด้วยค่ะ
อืม ไม่ใช่แค่ดูภาพสวยๆ อย่างเดียวต้องตีความด้วย
ใช่ค่ะ บางทีการเห็นภาพเนี่ย มันจุดประกายคำถามที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงตอนดูแค่ตัวเลขเลยก็ได้นะคะ
น่าสนใจครับ ทีนี้พอข้อมูลเป็นระเบียบแล้ว มีกราฟ มีตารางแล้ว ขั้นต่อมาก็คือการหาตัวแทนของข้อมูลชุดนั้น หรือที่เรียกว่าค่ากลาง
ค่ะ ค่ากลาง
ที่เราคุ้นๆกันดีก็มีค่าเฉลี่ยหรือ mean เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่ามัธยฐาน median ที่เป็นค่าตรงกลางเป๊ะๆเวลาเรียงข้อมูล แล้วก็มีฐานนิยมหรือโหมด คือค่าที่ซ้ำบ่อยสุด
ค่ะ
อย่างในตัวอย่างคะแนนสอบนักเรียน 10 คนเนี่ย เราคำนวณออกมาได้ทั้ง 3 ค่าเลย
อืม
แล้วทั้ง 3 ค่านี้มันบอกเรื่องราวต่างกันยังไงบ้างครับ
มากแต่ว่าต้องระวังนิดนึง ถ้าข้อมูลมันมีค่าที่แบบว่าโดดไปจากพวกมาก ๆ เลยที่เรียกว่า outliers อะค่ะ
อ๋อ ค่าที่มันต่างจากเพื่อนเยอะ
ใช่ค่ะ เช่นสมมติคะแนนเต็ม 100 มีคนได้0คะแนนอยู่คนเดียวเงี้ยค่ะ ค่าเนี้ยมันจะดึงให้ค่าเฉลี่ยต่ำลง จนบางทีอาจจะไม่สะท้อนภาพรวมจริง ๆ ก็ได้
อืม เข้าใจครับ
ในกรณีแบบนี้ ค่ามัธยฐานหรือ median ซึ่งมันเป็นค่าตรงกลางพอดีเป๊ะเนี่ย อาจจะเป็นตัวแทนที่ดีกว่าก็ได้ค่ะ เพราะมันไม่ค่อยโดนกระทบจากค่าสุดโต่งพวกนี้
ครับครับ
ส่วนฐานนิยมหรือโหมดเนี่ย ก็มักจะเหมาะกับข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขหรือเวลาที่เราอยากรู้ว่าค่าไหนแบบว่าฮิตสุด เจอบ่อยสุด การเลือกใช้ค่ากลางให้ถูกเลยสำคัญมากๆค่ะ ไม่งั้นการตีความผลทางวิทยาศาสตร์อาจจะผิดเพี้ยนไปได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ารู้แค่ค่ากลางอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอสินะครับ ต้องดูด้วยว่าข้อมูลมันเกาะกลุ่มกัน หรือว่ามันกระจายตัวออกไปแค่ไหน
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือเรื่องของการวัดการกระจายหรือความแปรปรวน
การกระจาย
ค่ะ ตัวที่ง่ายที่สุดเลยก็คือพิสัยหรือ range ก็คือเอาค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุด
ครับ อันนี้ง่ายดี
แต่มันก็จะดูแค่ปลายสองด้านเนาะอาจจะไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด ตัวที่นิยมกว่า แล้วก็บอกอะไรได้เยอะกว่าก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ standard deviation ที่เราเรียกสั้นๆว่า SD นะคะ
อ๋อ SD นี่เองที่เราเห็นบ่อยๆ ในงานวิจัย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันบอกอะไรเราได้บ้าง
ได้ค่ะ ลองดูตัวอย่างคะแนนสอบ 2 กลุ่มในเอกสารนะคะ ทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยได้ค่าเฉลี่ยเท่ากันเป๊ะเลย คือ 70 คะแนน
ครับ
เท่ากันเลย แต่กลุ่มแรกมี SD แค่ประมาณ 3.3 เองค่ะ ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย SD สูงถึง 15.1
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ นี่มันบอกเราว่าถึงแม้ค่าเฉลี่ยจะเท่ากันนะ แต่คะแนนของนักเรียนกลุ่ม 2 เนี่ยมีความแตกต่างหลากหลาย กระจายตัวกว้างกว่ากลุ่มแรกมาก ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้า SD ต่ำๆเนี่ยอาจจะดีในแง่ความแม่นยำของการทดลอง เครื่องมือวัดอาจจะเสถียร
ครับ
แต่ก็อาจจะแปลว่าตัวอย่างเราอาจจะไม่หลากหลายพอก็ได้นะคะ ส่วน SD สูงๆเนี่ยอาจจะบ่งชี้ว่า เอ๊ะ มีปัจจัยอื่นที่เรายังไม่รู้ซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันมีความหลากหลายตามธรรมชาติในสิ่งที่เราศึกษาก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันเลยไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ แต่เป็นตัวช่วยให้เราตั้งคำถามต่อไปได้ด้วย
ฟังดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนี่ย สุดท้ายแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ ทั้งค่ากลาง ค่าการกระจายกราฟต่างๆ มันจะมารวมกันตรงจุดไหนครับ
จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการตีความข้อมูลหรือ data interpretation ค่ะ
การตีความ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่คำนวณเลขออกมาแล้วจบนะคะ แต่คือการทำความเข้าใจว่าตัวเลขเหล่านั้นมันกำลังบอกอะไรเรา ในบริบททางวิทยาศาสตร์ คือต้องเชื่อมโยงกับสมมุติฐาน ทฤษฎีหรือความรู้เดิมที่เรามี อย่างการทดลองปุ๋ย A กับ B เนี่ยค่ะ สมมุติว่าปุ๋ย A อาจจะให้ผลผลิตเฉลี่ยสูงกว่านิดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าไปดูแล้วความแปรปรวนมันสูงมากเลย หรือว่าจำนวนต้นที่เราทดลองมันน้อยนิดเดียวเนี่ย เราก็ยังสรุปฟันธงอะไรมากไม่ได้นะคะ
แสดงว่าต้องใช้ความคิดใช้การวิเคราะห์แยกแยะอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ ต้องมีวิจารณญาณ ต้องระวังอคติส่วนตัวที่อาจจะแอบเชียร์ให้ผลเป็นแบบนั้นแบบนี้
ครับครับ
หรือบางทีมีข้อมูลบางตัวที่มันดูแปลกๆ เป็น outlier เข้ามาทำให้เราไขว้เขวได้ ต้องใช้หลักสถิติมาช่วยประเมินความน่าเชื่อถืออยู่เสมอค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่การตัดสินใจทางวิทยาศาสตร์
การตัดสินใจ
ค่ะ ที่ไม่ใช่การตัดสินใจตามความรู้สึกนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ อย่างกรณีการจะสร้างโรงงานใกล้ป่าชายเลน ถ้าเรามีข้อมูลชัดเจนเลยเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ผลกระทบต่อชุมชนอะไรแบบนี้ การตัดสินใจคัดค้าน มันก็จะมีน้ำหนัก และก็เป็นไปตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
อืม
คณิตศาสตร์และสถิติ จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราประเมิน ทดสอบ แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วการเดินทางของข้อมูลนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ สรุปสั้นๆก็คือ จากข้อมูลดิบๆ ผ่านการจัดระเบียบด้วยตาราง ด้วยกราฟ แล้วก็หาตัวแทนด้วยค่ากลาง วัดการกระจายด้วยค่าความแปรปรวน แล้วก็นำมาตีความอย่างมีวิจารณญาณ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล
ใช่ค่ะ
สถิติเบื้องต้นจึงเป็นเหมือนตัวช่วยสำคัญเลยที่เปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นความเข้าใจที่เชื่อถือได้
ถูกต้องเลยค่ะ และคำถามที่น่าสนใจให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันนะคะ ก็คือทีนี้ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ถ้าเราเริ่มมองสิ่งต่างๆ รอบตัวเราด้วยแว่นของสถิติเบื้องต้นแบบนี้บ้างเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตั้งคำถาม หรือแม้แต่การออกแบบการทดลองเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อหาคำตอบที่น่าเชื่อถือขึ้น ได้อย่างไรบ้างคะ
Heartbeat, heartbeat, speeding up. Heartbeat, heartbeat in my mind. Heartbeat, heartbeat.